มาหาอะไรกินอีกเนี่ย
ฮะ
มาหาอะไรกินอีก
นี่มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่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 เคยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
นี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่
อะไร
เห็นปะ นี่คือมะขามป้อมดิน มะขามป้อมดินฮะเห็นปะมันมีลูกอยู่เนี่ยหรือว่าลูกใต้ใบ นี่
เคยได้ยินชื่อผ่านๆแต่ไม่เคยเห็นเลยนะ
เคยได้ยินไหม บอกเลยนะเนี่ยเขาตามหากันเยอะมากประโยชน์เยอะมากเคยมีข่าวอยู่ช่วงนึงเนี่ยเขาเอาไปขายกันต้นละเป็นแสนนะ
เวอร์
อันนี้ออกข่าวเลยแต่ไม่รู้ว่าเขารับซื้อจริงหรือเปล่า <laughs> ประโยชน์เยอะมากรู้ไหมคนที่เป็นโรคมะเร็งตับกำจัดพิษที่อยู่ในตับได้ ป้องกันโรคปวดข้อปวดกระดูกป้องกันไข้ทับฤดูของคุณสุภาพสตรีขับเลือดประจำเดือน ป้องกันไข้หวัดต้องโอ้โหเยอะ
ทำไมประโยชน์เยอะจังเลยอ่ะ
เยอะมากแล้วเอาไปทำกินง่ายมาก
Yeah.
นี่พอดีนึกถึงแม่พอดีแม่เป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนแล้วแม่ชอบเป็นไข้ทับฤดูบ่อยเนี่ยเลย
อ๋อ
มาหาเก็บ
แล้วเขากินอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเอาไปต้มต้องเอาไปต้ม
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเก็บแล้วเอาไปต้มให้ดูด้วยคุณผู้ชมจะได้ดูสูตรด้วยไปดูกันไหม
ไป
อยากดูสูตรไหม
อยากดู
มาใครที่มีปัญหาตามที่แม็กบอกมาเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวไปดูสูตรการต้มฮะตัวนี้เลยนี่เขาเรียกอะไรนะหญ้า
โอ้โห
ลูกใต้ใบ
ลูกตายใบ
หรือว่ามะขามป้อมดินฮะไป
อืม
นี่
เอาละ
ฮะ
รวยละทีนี้ต้นละแสน
<laughs> มาเดี๋ยวเก็บให้ดูโหหญ้ามันขึ้นเยอะอ่ะนี่แล้วตรงนี้ต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะนี่เดี๋ยวถอนต้องเอาไปทางรากนะ
จริงเหรอ
ใช่ต้องเอาไปทางราก นี่ต้นนี้ฮะนี่
เอาละมาละ100,000แสนแรก
<laughs> แสนเลยเหรอ นี่เนี่ยต้องเอาไปทางต้นฮะนี่
มาเดี๋ยวถือให้
เอาขออนุญาตติดเอาเถาวัลย์มันออกก่อน ถือก่อน
คุณผู้ชม มาแล้วครับ
นี่ฮะมาแล้วฮะมาให้เรียบร้อยแล้วแม่มา นี่เลย น้ำดื่มพระบิดา ไปหามาเนี่ย
นี่นะ
ใช่น้ำดื่มพระบิดาเนี่ยทำอะไรอยู่น่ะ
<laughs>
<laughs> ยังอย่างอยู่
ตั้งแกง
<laughs> นี่เลยนี่เลยนี่แม่แม่และแก๊งของแม่นะมาเอาน้ำดื่มพระบิดาไป ทำมาเพื่อแม่โดยเฉพาะแม่แม่ชอบปวดท้องประจำเดือนใช่ไหม
ใช่
และแม่ก็เป็นสายปาร์ตี้สายบันเทิงสายดื่มต้องกินวันละครึ่งแก้ว
คุณแก้วใหญ่นี่นะ จะไม่เมาเหรอ
เป็ก ฮะไม่เมา
แก้วเป๊กมีนะ
น้ำดื่มพระบิดานี่
เหรอ
ได้ดูไหมพระบิดาข่าวพระบิดาเอ้าแม่ไม่ได้ดูข่าวพระบิดาเหรอ จริงเหรอ
จริง
จริงปะเนี่ยร้อนนะเพิ่งต้มมาใหม่ๆเลย
พระบิดาโอ้ยเป็นเชื้อราเปล่า
ฮะ
เป็นเชื้อรา
เชื้อราอะไร
พระบิดา
<laughs> นี่ลองชิมดู ร้อนๆนะอุ่นๆร้อนๆนะ ลอง
ต้มแล้วเหรอ
ชิมดูดิ ชิมโดยไม่ถามเลยเหรอว่ามันคืออะไรอ่ะ ขมไหม
ขม
ขม ขม <laughs> แหมที่กินอย่างอื่นขมไม่บ่น
ขี้เพี้ยมันอร่อยขมมันคนละ
ใช่ขี้เพี้ยเหรอ
ขมมันคนละอย่างดีกัน
รู้ไหมว่านี่คืออะไร ช่วยบำรุงตับฮะล้างพิษ
เหรอ
สารพิษในตับป้องกันมะเร็ง คนที่เป็นมะเร็งตับฮะทานตัวนี้ช่วยยืดอายุของคนที่เป็นมะเร็งตับได้ด้วยโอ้เอาหมดเลยนี่ไงเขาล้างสารพิษในตับฮะใครที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าดื่ม
โอ้
สายปาร์ตี้ต้องกินตัวนี้ฮะมันคือ
บอระเพ็ด
ไม่ใช่ขมมากเลยเหรอหนูยังไม่ได้ชิมเลยนะมันคือนี่ฮะ
เป็นยังไง
นี่รู้จักไหมอ่ะดึงซิดึงซิ
อ๋อไอ้ลูกเม็ดใต้น้ำเม็ดใต้ใบ
ลูกอะไร <laughs> มันไปอยู่ใต้น้ำแล้วนะ มาเดี๋ยวหนูลองชิมบ้างนะฮะขมมากเลยเหรอ
ขม
ไหน
ขมติดลิ้นเลย
เนี่ยต้มแบบนี้ฮะแล้วเก็บไว้ดื่มได้นะฮะนี่
ขมติดลิ้นเลย
ดื่มตามมา ใช่ฮะบำรุงทุกโรคเลยครับผมสรรพคุณแบบครอบจักรวาลหนูชิมบ้างสิ กลิ่นก็คือเหมือนหญ้าต้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่แต่ลองชิมดูสิ
โอ้
<laughs> ยิ่งกว่าสะเดาอีก
อ้าว อย่างกับบอระเพ็ดอ่ะ
ใช่เห็นแม่บอกแล้วอ่ะ
<laughs> ท่องไว้บอดไปลมขมเป็นยาโอ้ยขมมาก
ขมเป็นยาเอาดื่มให้หมดเลยถ้างั้นอ่ะ
โอ้
อ่ะกินอีกหน่อยไม่เป็นไร
ขม
หวานเป็นลมขมเป็นยา เอาเลยแม่ยังหมดเลย
โอ้โห
เอาลูกชายแม่ก็ทำเก่ง
พอรู้ว่าเป็นยาไม่เอาเลยเหรอ
เอาเลย ล้างตับ
รู้แล้วทำไมมันแต่มันช่วยบำรุงตับจริง
เออ
รู้แล้วทำไมแบบเขาถึงโบราณถึงว่าเนาะหวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่
ไม่เอาจริงเหรอ
จริง
ฮะ
เออ
ขมมากอ่ะอยากรู้วิธีการทำไหม
อยากรู้
อยากรู้สรรพคุณอื่นๆอีกไหม
อยากรู้ครับ
อ่ะที่พูดมาในแค่ส่วนหนึ่งอยากรู้อีกไหม
ครับ
อ่ะถ้าอยากรู้นะฮะก่อนจะไปดูทำยังไงกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่และลูก
ลูก
ด้วยนะฮะ
แม่ลูกกินสปะเจ้า
เพจแม็กซ์สดจากสวนน่านนะฮะมี2เพจนะฝากกดติดตามทั้ง2เพจด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำแล้วก็สรรพคุณอื่นๆอีกมากมายไปดูกันเลยครับ
เหรอ จ้ะ
สมุนไพรลูกใต้ใบนะครับมีชื่อเรียกเยอะมากๆเลยภาคเหนือแถวบ้านแม็กนะจะเรียกว่ามะขามป้อมดินภาษาจีนมีชื่อว่าจูเกียเช่าแต่ละจังหวัดเรียกว่าอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับลูกใต้ใบจัดเป็นพืชตระกูลเดียวกับมะขามป้อมครับเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กครับก่อนจะไปดูสรรพคุณต่างๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการชงสมุนไพรลูกใต้ใบไว้ดื่มกันดีกว่าครับอันดับแรกก็ให้ทุกคนนะฮะไปหาเก็บต้นลูกใต้ใบนี่แหละนะฮะเอามาตั้งแต่ยอดยันรากเลยครับสักประมาณ1กำมือหลังจากนั้นก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดครับ เราจะใช้น้ำสะอาดนะฮะประมาณ2ถ้วยตวงต่อลูกใต้ใบ1กำมือครับ ต้มไปเรื่อยๆเลยครับประมาณ30นาทีฮะสังเกตดูน้ำเนี่ยเหลือประมาณถ้วยครึ่งฮะถือว่าใช้ได้แล้วครับ หาตะแกรงมากรองนะครับ เพื่อเก็บไว้ดื่มและรับประทานครับ สีสันเนี่ยจะเข้มข้นมากเลยดูดิ
มันดีเนาะ
สีสวยมากเลยนะฮะ
สีมันดูแบบ
สามารถต้มในปริมาณมากๆ แล้วเก็บไว้ทานแบบแม็กนี่ก็ได้นะฮะ ใส่ขวดแล้วเอาแช่ตู้เย็นไว้ดื่มได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนง่ายมากๆครับ ก็จะได้สมุนไพรพื้นบ้านเก็บไว้ดูแล รักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอกันครับ เดี๋ยวไปดูสรรพคุณของลูกใต้ใบกันฮะว่ามีอะไรบ้าง สรรพคุณตัวแรกนะครับ แก้ไข้แก้ไอ แก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว เป็นไข้ทับฤดูก็ช่วยได้ด้วยนะฮะ แต่มันขมนิดนึงนะ ดูสิคนไข้ของแม่หายเร็วมาก ประโยชน์ต่อมาครับบำรุงตับครับ ช่วยกำจัดพิษออกจากตับครับ รักษาอาการดีซ่าน โดยเฉพาะคนที่ชอบทานสุรานะฮะ อาจจะทำให้ตับมีปัญหาได้นะครับ รวมถึงผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับนะครับ ยังช่วยรักษาและชะลอความรุนแรงของโรค ให้มีอาการดีขึ้นตามลำดับด้วยครับนอกจากนี้นะฮะคณะแพทยศาสตร์สถาบันวิจัยมะเร็งแห่งฟิลาเดลเฟียนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขานำสารสกัดจากลูกใต้ใบนะฮะมาทดลองครับ พบว่าช่วยป้องกันไวรัสตับอักเสบได้ดีมากๆครับ สำหรับสาวๆนะฮะที่ชอบปวดท้องประจำเดือนหรือประจำเดือนมาไม่ปกตินะฮะก็สามารถดื่มน้ำสมุนไพรจากลูกใต้ใบได้ครับเขามีฤทธิ์เป็นยาในการขับประจำเดือนครับรวมถึงยังแก้อาการปวดท้องประจำเดือนได้ดีมากๆเลยครับแต่ก็มีข้อควรระวังครับสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มครับเนื่องจากเขามีฤทธิ์เป็นยาขับประจำเดือนเนาะอาจจะเกิดอันตรายได้ครับลูกใต้ใบยังมีประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับอย่างเช่นควบคุมระดับน้ำตาลนะฮะ รักษาแผลที่อักเสบหรือแก้อาการร้อนในครับแก้ปวดเมื่อยแก้คันรักษาโรคเริมเอาเป็นว่าก่อนจะรับประทานหรือก่อนจะใช้เป็นยาเนี่ยควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.kapook.com ครับ